โอ้ว้าว กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอยู่กับ map King Legacy เนาะปกติผมจะอยู่ใน ไม่ Blox Fruits ก็อะไรก็ได้ที่เป็น map เนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาฟาร์มใน King Legacy บ้างเนาะ ผมจะมาตีบอสตัวนี้ก่อนเลย ไม่ได้ตีสนานเชียว บอลเก่งเก่งโอ้โหบอลเก่งสีดำ ดูเป็นการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนี่น่าจะทำให้โง่กว่าเดิมนะ เอ้ยตัวนี้มันตีแรงนะตัว skill อะ ซึ่งมันจะมี skill หนึ่งที่ตีแรงมากคือ skill เนี่ยไอ้ควันเนี่ยวิ่ง ไม่ได้อัพค่าผลดาบไว้ด้วยมันเป็นผลไอ้เชี่ย ต้องใช้บอลกินกิ ช่วยไป โอ้โห มันคุ้ม กับการที่เกือบตายเนี่ย มันคุ้มใช่ไหม เอ้ย อะไรอะอยู่ดีๆก็เกือบตายเลย อะไรอะโดนคนตีเหรออ๋อใช่ใช่ใช่มีคนอยู่ตรงนี้ ฝากตีให้เราตายหน่อยเพื่อนเราไม่ไหวแล้วเราเลือดเหลือนิดเดียว เหมือนเพื่อนเราจะไม่ค่อยเก่งเหมือนกันเนาะโห เพิ่งฟาร์มกับบอสไปเมื่อกี้อย่างเยอะนาน แล้วไอ้บอสเมื่อกี้ไม่ได้ตีง่ายๆเลยนะ ตีอย่างยากอะ แบบขอ reset ตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ได้อะถ้าเลือดลดลดขนาดนี้ จะไปสู้กับมอนจำพวกนี้ไม่น่าไหวอะ ก็นี่ครับจะเป็น stat ของผมที่ผมอัพเนาะ ใครเล่นสายอะไรก็เล่นนะแต่ผมเล่นสายผลเนาะผมเล่นผลบ่อยมาก แต่ผมไม่ค่อยเล่นดาบเนาะ ดาบเนี่ยผมจะใช้แรกๆมันก็จะไม่ผิดใช้แรกๆเลยอะ เฮ้ยเอ้ยมอนพวกนี้มันเปิด วี พี ได้ยังไง <laughs> อย่างกับมอนเปิด วี พี เนาะ ซึ่งทุกคนอาจจะถามว่ามันนี่เอามาจากไหนเนาะโอเคโอเคนี่ ให้คนตัดต่อวงให้หน่อยนะมันนีอ่ะนะ ซึ่งวิธีหามันนีเนาะ ก็ หาง่ายมากเลยใส่มันมีอยู่สองวิธีนะใครจะลงดันหาก็ได้หรือ ใครจะมาใส่โค้ดก็ได้นะกดไปที่ตรงตั้งค่านะที่เป็นรูปฟันเฟืองนะตรงเนี้ย เนี่ยเรากดมาตรงนี้นะคะผมซึ่งมันการใส่โค้ดซึ่ง โค้ดก็ไปหาเอาใน YouTube นะผมก็ไม่รู้ผมก็ไปเอามาจาก YouTube เหมือนกัน ซึ่งผมก็จะเก็บเอาไว้เนาะ รอดูคลิป อี พี สองได้เลยต้องมาใช้คอยดู แต่ไม่ใช่ อี พี นี้แน่นอน เพราะว่า อี พี นี้จะมาการฟาร์มรัวๆ อี พี นี้เน้นฟาร์มมาก พายุ ชุบแล้วก็กดใช้โซโซไปโซ โซไม่ทันโซไม่ทันโซไม่ทันโอเค โอ้ โอ้ว้าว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 โดนได้ไงเนี่ย ถ้าพายุ หมุนติ้วตายคากลางอากาศเลย ซึ่งผมก็จะเก็บเงินเนาะซึ่งสองแสนที่ผมไม่ได้ฟาร์มเนาะ ผมไปเอาไอ้นี่มา ไปเขาเรียกว่าอะไรเอ้ยกดผิดโอ้โหไปโซลงน้ำ เพื่ออะไร ซึ่ง อี พี เนี่ยอาจจะมาสุ่มผล ได้เงินหรือบางที อาจจะเอาผลนี้ไปซื้อขาดำก็ได้ลองดูก่อน ไม่รู้ว่าราคาขาดำมันเท่าไหร่นี่แหละปัญหา ซึ่งผมรู้ที่ขายขาดำอยู่ เดี๋ยวผมจะนั่งเรือไปดีไหมหรือยังไง แต่เงินก็ไม่ค่อยจะมียิ่งจนๆอยู่ฟาร์มก่อนแล้วกัน ซึ่งการแต่งตัวผมก็จะหล่อเท่มากเลยเนาะครับผมปกติผมไม่เคยแต่งตัวขนาดนี้นะดูดิ เนี่ยคือทุกคนอาจจะงงว่าทำไมแขนมันไม่เหมือนกันเลยอะข้างหนึ่งเป็นแขนมนุษย์เนี่ยข้างนี้เป็นแขนมนุษย์ข้างหนึ่งเป็นแขน เหมือนแบบหุ่นเหมือนแบบชุดเกราะ ก็เพราะว่าข้างนี้ที่ตกไปเนี่ยแรงกว่าข้างนี้เนี่ยข้างนี้ที่มันเป็นมือคนปกติเนี่ยข้างนี้ มันแบบ เป็นมือคนไงทำให้เรา damage เบามากแต่ข้างเนี้ยเป็นเกราะไงต่อยปุ๊บปุ๊บ จุกแน่นอน damage แรงเดี๋ยวผมพาไปดู ไม่ต่อยกับบอสนะเดี๋ยวตายเอา เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยบอสอะ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแรงแรงดูดิ หมัดเนี่ยเห็นไหมหมัดอันนี้ damage หนึ่งอันนี้ก็ damage หนึ่ง เพื่ออะไร นี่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 ตึงกันแล้วตึงกันแล้ว ดูดิจะทุบพื้นนะ เพื่อ พายุ ไม่อยากใช้ท่าลูกกระสุนฟันเฟืองเลย อุ้ยแรงแล้วต่อยต่อยทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ทุบพื้น แรงมากโอ้โหแรงมากแรงมาก มาหนึ่งสอง อะไรเนี่ย ไม่รู้แหละแต่ทุบพื้นไปก่อนจังหวะนี้ คนมันตึงใช้มาต่อยทีละหนึ่งก็ตายได้ เมื่อกี้พูดว่าทีละหนึ่งต่อยทีละหนึ่งแต่ใช้ดาบสู้ไปก่อน ให้มันเลือดลดเยอะก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ว้าวซึ่ง เออแป๊บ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 นึงนะครับผมนี่คือ stat ที่ผมใช้เนาะ ก็ไม่อัพค่าหมัดอยู่แล้วเพราะว่าใช้แต่ดาบกับผล ซึ่ง ความจริงมันนีมันมีซื้อนะ แต่คือแค่ห้าสิบมันนีอย่างแพงอ่ะห้าสิบมันนีก็แบบ เรือหลายแล้วอ่ะ จะให้เอามาหลายๆมันนีมันก็ไม่ใช่เรื่อง โค้ดมันก็ไม่ค่อยมีอัปเดตอะโค้ดตอนนี้ ไม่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 ต้องการใส่ ซึ่งดาบที่ผมเล่นประจำผมจะเป็นดาบอันนี้เนาะซึ่งเพราะดาบควันไม่เล่นเหรอ ก็มันใช้ skill ไม่ได้ไง ดาบควันมันจะดีมันจะไม่ค่อยดีกว่าด้วยมันจะฟันเร็วกว่าก็ตาม นี่แต่ดาบควันใช้ในการฟาร์มดีนะ จะใช้ skill ไม่ได้แต่ฟันเร็วมากอะ อี พี ดีด้วยในการความฟันเนี่ยเรื่องเร็ว ดูนะ ถ้าเปรียบเทียบกับดาบอื่นนะเละช้ามากเลยดาบในฟุบฟุบฟุบ เอ้ย เสียงเซนต้าตกใจหมดเลย เชื่ออะไรอ่ะ เมื่อกี้ตกใจ ตกใจจริง โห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  ใครจะไม่ตกใจวะ งงเลย อยู่ดีๆ โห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  โหโหโห อะไร งง เฮ้ย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่เคยใช้เอามีดอันนี้มาฟันเลย เพราะว่ามันฟันช้ามาก โอเค เดี๋ยวผมจะไปขอผลนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นดาบเริ่มเกมเนาะ เคลนนะครับ คาตานะเนาะ นี่เป็นคาตานะเริ่มเกมเนาะ ซึ่ง skill แรก เอ้ย กดผิด skill สอง นี่คือ skill แรกนะ เป็นการเหมือนพุ่งขึ้นไปข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวรอ skill สองกับเมื่อกี้น่าจะมีคนเห็น skill สองแล้วปะ เป็นเหมือนพายุเนาะ แล้วก่อนจะไปไปดิไปฟาร์มกันดีกว่า ถ้าไปขอผลมันไม่ค่อยเนียน มันไม่ค่อยมีคนอยู่ตอนนี้ ไปฟาร์มก่อนดีกว่า ใช้ตอนนี้ต้องเรื่องฟาร์มดีกว่า นะครับ ซึ่งดาบอันนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวก็คือมันความแรงนะครับผม แรงก็แรงด้วยนะ ไม่ใช่แรงอย่างเดียว แต่มันเป็นดาบที่มันมาง่ายๆเลย ได้มาง่ายๆมาก ซึ่งความเร็วเนี่ย แรงนะ ไม่แรงเท่าไหร่แต่มันเร็วมากอะ ซึ่งใช้ combo เร็วมากเลย ฟุบฟุบ แล้วยิ่งผลมืดอีกที่ผมมีตอนเนี้ย การต่อสู้เนี่ยมันน่าจะเร็วมากเลยแบบฟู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 ดูท่าดิฟูฟูฟูดาบแบบฟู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 ใจเย็น คนบ้าคลั่งอากาศ ปูปูปูอะไรไม่รู้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ฟาร์มเนาะ แล้วใครเป็นคนบอกว่าผมจะไม่ฟาร์ม ผมก็อยากจะฟาร์มตอนนี้เก็บเงิน ที่ตอนนี้พยายามรีบฟาร์มเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ เอาไปใส่ตอนนี้ต้องเอาไปอัพค่าผลอย่างเดียวเพราะว่า เล่นผลบ่อยเนาะ ไม่ค่อยเล่นดาบ ดาบนี่จะไปเน้นใช้งานมากกว่า แต่อันนี้มันฟันเร็วไง ปกติอะถ้าเอาดาบอะมาลองเปรียบเทียบนะ อ่ะนี่มา อันนี้ไม่แรงแต่เร็วเน้นเร็วนะจะให้ดู ตีกับมอนตกฝั่งนู้นเพราะฝั่งไม่ได้รับนะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งเจ็ดทีอะรวดเร็วมาก เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับดาบที่มีนะ เป็นดาบที่ผมใช้ประจำ นี่ดาบนี้ เปรียบเทียบกับดาบนี้นะ มาอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โห damage ก็เบากว่าด้วยเนาะ ซึ่งดาบควันจะแรงกว่า แล้วก็ แรงกว่าด้วย เร็วด้วยนะเนี่ย เร็วนะ ใช้ฟาร์มเร็วมาก คิดว่าจะเร็วขนาดไหนดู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 แป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยแตก ปึ๊บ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 แตกไปแล้วอีกตัวหนึ่ง มา ซึ่งส่วนใหญ่คลิปนะผมก็ไม่ได้ลง Blox Fruits แล้วช่วงนี้ ฟาร์มอย่างเดียว รู้ไหมว่าทุกคนรู้ไหมว่า Blox Fruits ผมเวลเท่าไหร่แล้วอะ ไปโลกสองได้แล้วเจ็ดร้อยนะซึ่งตอนแรกที่ผมเคยฟาร์มขายคลิปน่าจะประมาณ สี่ร้อยปะไม่ก็สามร้อยนั่นแหละช่วงนั้นอะยังเวลน้อยอยู่เลยแต่ว่า Blox Fruits อะผมอยากไปโลกสองมาเพราะว่าผมอยากไปแลกผลนะ จนแบบดูดิแลกผลจนตอนแรกอะมีผลแค่ผลแลกงูๆอะประมาณผลอะไรไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แล้ว จนตอนนี้ผมมีผลโอเปะอะตอนแรกจำได้เลยที่ได้ผลโอเปะมาเนี่ยคือ เอาไปแลกเอาผลเงาไปแลกกับผลโอเปะ อ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่จริงเดี๋ยว อี พี หน้าอาจจะไม่ได้ถ่าย คิงเดกซี่เดี๋ยวสักพักอาจจะมาถ่ายไม่นานหรอก รอมีเวลาถ่ายกับน้องชายก่อนน้องชายไม่ว่าง ช่วงนี้ก็น้องชายก็ไปเรียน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 อย่างเดียวเลย วันที่หนึ่งที่สองนี่ก็ต้องไปสอบ ส่วนผมก็นั่งปั่นงานไงล่ะการบ้านที่เหลืออยู่บางส่วนก็ต้องรีบปั่น ให้มันเหลือนะ มันเหลือการบ้านก็ต้องรีบปั่นงานไง ก็เลยต้องรีบหน่อยซึ่ง อี พี นี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่า ก็ฟาร์มคนบ้าที่ไหนไม่ฟาร์ม ฟาร์มแล้วเร็วหรือไม่ฟาร์มแล้วได้เงิน สองแสนนี่ผมไม่ได้ฟาร์มสักครั้ง ผมเอาแต่นั่งตบเนี่ยผมก็นั่งแต่ใส่โค้ดนั่งงงงมงมโค้ดอยู่ เพราะโค้ดมันหายากมากแล้วแบบ เยอะอะโค้ดอะ แต่ว่าโค้ดส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโค้ดใหม่ๆแล้วอะโค้ดช่วงนี้ แต่อย่าไป search ใน Google ว่าโค้ด Blox โค้ดนะ ไม่เจอเลย แทบไม่เจอ อ่ะเจ็ดอ่ะ combo เจ็ดทีนะ ตรงนี้จะอ่านได้ว่าตรงนี้เนาะ ตรงที่ผมไว้ใช้เดินเนาะ จะอ่านได้ว่าใช้กี่ฟันไปกี่ที เจ็ดทีนะเปรียบเทียบกับแบบนี้ สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ มาดูกันสิบเท่าไหร่ สิบ สิบหกทีตายช้ามาก เปรียบเทียบกับผลกับดาบควันนะ ดาบของมนุษย์ควันเนาะ ที่มีอยู่ก่อนแรก เจ็ดทีนะ นับก่อน ประมาณเจ็ดทีเนาะที่แตกเลยอะ เฮ้ย ดีอะดาบเนี้ย ซึ่งการแต่งตัวผมมันก็จะทุเรศไหมไม่อะ เท่อะ ผมคือมนุษย์หล่อเท่อะ ซึ่ง ความเท่ของผมนั้น ไม่เป็นสองรองใครเลย แล้วเนี่ยที่คนเห็นเป็นเท้าหุ่นยนต์เนี่ยไม่ใช่เลยนะดูดิขาเขาดิขาเขาเป็นหุ่นยนต์ไง มันทำให้ขาผมวิ่งเร็วมากเลยนะแต่ตอนแรกเนี่ยเนี่ยนี่วิ่งช้านะ ตอนแรกที่ใช้ ใช้ขาไม่ได้ใช้ขาหุ่นยนต์วิ่งประมาณเนี้ย พอผมใช้ขาหุ่นยนต์นะฟูนี่เห็นไหมวิ่งเร็วมากหลอกเล่นกดกดวิ่งก็จบแหละ โอ้โห หลอกท่านผู้ชมทำไมใจเย็น ฟาร์มก่อนแล้วค่อยเล่น โอเคครับ แต่ ต้องบอกว่ามีท่าตอนเวลามอนตบตายได้ด้วย เป็นสายโลเกียไงมันก็เลยมีท่าเป็นเรื่องปกติ ไม่รู้ว่าจะฟาร์มไปถึงเวลเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าต้องฟาร์มไปถึงเวลเท่าไหร่อ่ะน่าจะ สามร้อยมั้งไม่แน่ใจไม่ก็สองร้อยกว่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเพราะว่าน้องชายผมนะตึงมากเลยนะคะผมตึงกว่าผมอีกแบบ King Legacy เนาะขนาด map Blox Fruits ยังตึงกว่าผมอีกไปโลกสามแล้วเวลประมาณพัน เจ็ดมั้งไม่ก็พันแปดอะแต่ไม่ได้แล้วจะตันแล้วอะ เวลตันคือสองพันสองร้อยป่ะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะสองพันสองร้อยนะ น่าเออสองพันสองร้อยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเกาะใหม่อัปเดตนี่หว่า รอมีเกาะอัปเดตมามันก็จะเป็น เยอะขึ้นเรื่อยๆ ดาบนี้ combo เร็วมากเลยนะดู เปลี่ยน เปลี่ยนดาบเป็นเล่นดาบฟันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวอัพแต่สายผลแต่เล่นดาบเพื่อลืม ไม่แต่ความจริงผมก็เล่นแต่ผลเลย ผมก็แค่อัพผลไว้ เผื่ออาจจะมีโอกาสได้ใช้ไง แต่ดาบคือผมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วผมก็แค่เอามานั่งฟันมอน เจ็ดทีมอนพวกนี้แตกมาผมก็เวลแค่หนึ่งร้อยส่วนน้องแค่ผมก็ประมาณสี่ร้อยป่ะสามร้อยกว่า ไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวจะเป็นการโม้เดี๋ยว ปล่อยไว้ให้คาใจไว้ก่อน ฟึบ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 ควันอย่างเร็วฟันอย่างเร็วมาจังหวะมานี้มาดิมาจังหวะนี้จังหวะนี้มามามา จังหวะนี้มาเถอะมาเถอะไม่กลัวไม่กลัวใครหน้าไหนอยู่แล้วครับผมเข้ามาแตกไปดีครับโอ้โหตึงเกิน โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเร็วมากเล่นดาบหน่อยก็ได้อัพดาบหน่อย บางทีมันอาจจะคอมโบกันแค่สองแค่ แค่หกทีเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันก็กลายเป็นวงจร อุบาท ไปแล้ววงวงจรอุบาท ฟัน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 รับ quest ฟัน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  รับ quest ฟัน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 อยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็จะกลายเป็นวงจรอุบาทไปเลยยาวๆชุบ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  โหคลิปนี้ยาวมากเลยสิบเกือบเท่าไหร่สิบห้านาทีเนาะ ถ้าคลิปไม่นานก็ไม่แปลกแหละ ท่านผู้ชมบอก ก็เล่นเอาแต่ฟาร์มเนี่ยท่านผู้ชมบอกไม่ทำอะไรเลยเล่นแต่เอาแต่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเนี่ย มันจะไม่นานได้ไงผมจะเก็บสัก สองแสนสี่หมื่นเนาะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง อาจจะห้าหมื่นเลยจะได้พร้อมกับการสุ่มผลหนึ่งผล ผมจะสุ่มให้ครบเก้ามันน่าจะสุ่มได้ประมาณเก้าผลนะถ้าจะสุ่มจริงๆแล้วก็จะมาดูกันว่าจะได้ดวงดีหรือจะได้ดวงแย่ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนที่ผมจะสุ่มเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็ติดเรียนเหมือนกัน อาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปเนาะ โอ้โหเร็ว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  วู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 ฟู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  ฟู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  จะไม่ให้คอมมันต้องมาเสียเจ็ดครั้งแล้วต้องแปดโอ้โหไม่ทัน มาดิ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 เจ็ดแล้วอ่ะเจ็ดแล้วอ่ะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ต้องสิบห้าแล้วเป้าจังหวะนี้ต้องสิบห้าแล้วเป้า โอ้เล่นพี่ใหญ่เฉยเลย โอ้ว่าเล่นผิดคนแล้วครับครับ เกือบไปแล้ว ไม่น่าเล่นผิดคนเลยอ่ะ เอาสักตั้งวะมาดิมาหมัดจะหมัดจะมวยหรืออะไรก็มา บากบอกจะหมัดจะมวยอะไรก็มาโซ โอเคมา ฟาร์มเสร็จแล้วเอ้ย มันยังไม่ถึงการที่ต้องตั้งราคาเลย เราที่ยังไม่ถึงสิ่งที่เราตั้งเอาไว้เลยนี่ มันยังไม่ถึงราคาที่ฉันตั้งไว้ตายซะมอนโง่โง่ เว้ยแมวเปล่งบาปนิดๆหน่อยๆก็คอขาดแล้วล่ะ โอเค จะหมัดจะมวยหรืออะไรก็มาเถอะ จังหวะเนี้ย ได้หมด มาเหอะจังหวะเนี้ยจะหมัดจะมวยหรือจะอะไรก็มา อาจจะเป็นฟาร์มการฟาร์มครั้งสุดท้ายละโอ้ย ฟันไม่เข้าอ่ะทุกคนผมกดฟันอยู่นะเอ้า ผมโปร อ๋อเน็ตปิงครับทุกคน ผมเปลี่ยนที่ นั่งเนาะ เปลี่ยนที่นั่งแค่ครั้งเดียวทำให้เน็ตถึงกับปิง เล่นเกมต่อไม่ได้ แป๊บนะครับท่านผู้ชม ผมงงว่าทำไมผมถึงไม่ได้ยินเสียง แบตเวลาแบตมันชาร์จเนาะผมก็ชาร์จอยู่ตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย สายชาร์จมันเอ๋อปะเนี่ย โอเคสายชาร์จผมเอ๋อแล้ว ถึงว่าผมจะต้องเปลี่ยนที่ฟาร์มแล้วเหรอ ไม่ใช่ที่ฟาร์มหรือมันจะเป็นที่ ที่เก็บเงินอะไรดิ ปัญหาคือ ทำไม เวลาแบบผม เวลาแบบผมเดินหน้าต่อมันถึงไม่มีเสียงอะ ผมขอดูแป๊บนึงนะคะผม อืม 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 ช่างมันเถอะ โอเคถึงกับ เอ้าเฮ้ย เมื่อกี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมผมเก็บมีดไปแล้วมันถืออยู่เลย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กอะไรแต่ผมจะ ฟาร์มอีกนิดหน่อยไปซื้อเอาเงินไปซื้อเรือนะ เพราะว่าต้องการเอาเงินไปซื้อเรือมากกว่า ตอนแรกเขาประชุมกันอยู่อะ อาจจะประชุมเรื่องการส่งผลให้ ต้องรีบใช้ท่าฟอบฟอบฟอบเอ้ย คิดดูจริงๆที่ได้ได้ดาบของไอ้หนุ่มมนุษย์ควันมา โอเค มีเงินไปซื้อเรือแล้ว อัพผลให้วันวันเวลตันมันเท่าไหร่ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณสามพันสามร้อยมั้ง เข้าตีมสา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 มหมดเลย ทั้งอัปเดตสิบสามตอนนี้ อัปเดตสาม แบบ King Legacy สามจุดสิบเจ็ดเนาะซึ่งมันเป็นอัปเดตสิบเจ็ดนะ เป็น Blox Fruits ก็จะเป็นอัปเดตสิบเจ็ดซึ่งเขาเคย Blox Fruits เขาอัปเดตมาสิบเจ็ดอัปเดตอะ ซึ่งแต่ละอัปเดตนี่ก็ดีทั้งนั้น ผมก็ไม่รู้นะว่าผมลืมเปลี่ยนอาวุธทำไมอะ ต้องเปลี่ยนไว้เพื่อความเนียนเพราะว่าดาบนี้มันได้ฟรีตั้งแต่ ซื้อไงแค่ห้าพันบาทเอง แถมมันช่วยผมให้ผมขึ้นไปบนเกาะได้สะดวกโดยที่ไม่ต้องใช้โซ่ได้ คอยดูนะ วันนี้มันจะต้องมีคนอยู่ผมจะชึบซอสเอา ให้ผิด skill อีกเกม ดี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 เด เดมเดบเดเดม ชุบโอเคดีมาก ให้ผมได้ขึ้นเกาะสักที อย่างเท่เลยแฮะ มีคนสุ่มผลอยู่ปะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นผู้ผู้เล่นเริ่มเริ่มเล่น ใหม่อยู่นะครับ ผมคอยใจดีขอพาผมลง หน่อยได้ไหม เราไม่ใช่คนใจเราเป็นคนใจดีแต่เราไม่มีไม่มีปัญญาพาลงหรอกนะ เพราะเราก็ไม่ได้เก่ง ขนาดตอนนี้เรายังสู้ใครไม่ได้เลยนะจำไว้ เราจะมา เป็นคนไทยฉบับคนไทยกันเลย ฉบับของคนไทยนะครับขอผลหน่อยครับ นี่คือคนไทย ที่แท้จริง ดูหน้าผมไว้นะผมคือคนไทย แล้วก็ดูสร้อยที่ผมใส่ไว้ด้วยนะผมคือคนไทย คนไทยที่แต่งตัวได้ดูทุเรศสุดๆอะ ผลเหรอ มาเอามาให้เอาผลมาให้ก็จริงแต่คือนี่มันคือผลโง่ๆ เราจะทำเป็นเหมือนกินแล้วกันเนาะ อืม ดีใจแล้วเย้ เย้ เฮ้ย เฮ้ยมีฉบับคนไทย ไม่รู้ว่าไอ้ผมไม่จะเอาผลอะไรมาให้ เตียวดิ้วคืออะไร อะไรอ่ะ มันใช้ผลมันใช้ มีแต่คนหุ่น อ๋อโห ซึ่งคนไทยที่แท้จริงเขาจะไม่ ทำอะไรมากนอกจาก ขอผล <laughs> จริงๆนะคนไทยน่ะมีแต่คนขอผลนะ โอ้ ครับ พิมพ์ผิดยังพิมพ์ไม่จบเลย ยังพิมพ์ไม่จบกดกดคือไปกดส่งจะกดลบมันส่งกับลบมันอยู่ใกล้ๆกันอะ คนสร้างทำไมเขาถึงสร้างมาได้ดีจริงๆคนสร้าง การ คนสร้างระบบพิมพ์ ดีจริงๆ รูปทรงมันก็น่าจะเออคล้ายๆกันนะ ฟอนกิฟฟอนคืออะไร ใครรู้เด็กเกมนี้ก็บอกนะผมก็ไม่ได้เล่น เป็นขนาดนั้น ก็ไม่มีหรอกนะว่าแต่ ก็มีแค่ผลนี้ผลเดียว เอาไหมเพื่อนมีแค่ผลนี้ผลเดียวอ่ะ ทิ้งไปเหอะเรามีแค่ผลนี้ผลเดียวเราไม่มีแล้ว ขนาดเราผลเรายังไม่มีเลยเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวเราจะทำมาแกล้งฟาร์มก่อนมันจะได้มีคนเชื่อว่าเรากากเนาะ อืม เฮ้ยเราอยากจะสุ่มผลเหมือนกันนะแต่ ไม่มีปัญญาสุ่มอะตอนเนี้ย ไม่มีใครให้ผลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะจะทำร้ายกันไม่เกิดความเชื่อได้นะ อืม เหยียบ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 ใครไม่ใช่ผลเราเสียได้นะ ผมก็ไม่เคยใช้ผลอะไรนอกจากผลมืดเนาะ แล้วก็อ๋อจำได้แล้ว ทำไมถึง ผลฟินิกซ์หาย ไปกินผลพิษไง จำได้แล้วก็เคยกินผลพิษอยู่รอบหนึ่งอะ ซึ่งเป็นรอบเดียวที่กินผลพิษแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายที่ได้กินผลพิษเลย มัน กากมากบินก็บินไม่ได้ผล ก็เลยมากินผลฟินก็เลยผลฟินิกซ์ก็เลยหาย อ๋อ พอจะจำได้แล้ว ฮะ ยี่สิบหกนาที อ๋อลืมบอกผมไม่ต้องให้คนตัดต่อวงแล้ว ว่าอันนี้คือไหนอันนี้นะครับคือคำว่ามณีเนาะตรง ตรงนี้เนาะมณีเนี่ยมณีมณีเนี่ยมณีนะ ซึ่งมณีแปดอันเนี่ยเป็นการหาด้วยการ สองวิธี ลงดันนะที่เมื่อกี้เขาบอกว่าพาลงดันหน่อย มันช่วยให้เรามี ไอ้นี่เนาะมีมณีซึ่งมณีเนี่ย เอาไว้ใช้ทำอะไรก็จะมีไว้ใช้สุ่มผล แล้วก็ใช้ทำ skill ผลตื่นเนาะ ถ้าที่รู้ๆมานะเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ skill ผลตื่นหรอกความจริงอะ ผมอาจทุกคนอาจจะงงว่าผมเป็นใคร มนุษย์ที่มีบัตร วี ไอ พี แจกฟรี ซึ่งผมก็ได้มานะมันเป็นบัตรคำว่า วี ไอ พี อ่ะ ฟรีเนาะซึ่งดีมากโอเค ก่อนจะมาทำอย่างนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นอาวุธ ดาบแห่งความเร็วก่อนเราแสงมาก แรงด้วย ต้องจริงเรียกมันหลายๆตัวแล้วก็บอกฟันฟันฟันทีเดียวก็ได้นะ เอ้ย ฟันไม่เข้า บอกว่านี่มันคือมนุษย์โป้น่ะ นี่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 สู้ได้เปล่ามอน ไม่ได้สิ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะจบแล้ว ถ้าทำครบสามสิบนาทีนะ เดี๋ยว จบคลิปเลยสามสิบนาที เวลาสามสิบนาทีมันน้อยเนาะ เป็นความรู้สึกของผมนะ สามสิบนาทีมันเหมือนผ่านไปแค่ยี่สิบวิอะ ซึ่งยี่สิบนาทีที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ยี่สิบนาทีอะไรนะ ยี่สิบนาที ฟัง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  รอจบคลิปแล้วอีกสองนาที จบเลยไหมจบเลยไหมล่ะ โอเค เกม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 ดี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  ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เอาให้ถึงยี่สิบ ไลค์กันยี่สิบซับกันเลยเนาะผู้ติดตามผมต้องมียี่สิบคนขึ้นไปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งทางแล้ว ไม่ไม่เกือบหรอกอีกแค่ห้าคนหกคนเนี่ยแหละจะไม่ได้ ก็เจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบาย วู้ฮู้